ไปแล้วครับ จุดพลุไปแล้วครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน นะครับ พลุไปแล้วครับพลุ ไปครับ เดี๋ยวจะพาไปดู การแสดงต่างๆนะครับ หลังจากสวดมนต์เสร็จแล้วนะครับ หลังจากสวดมนต์เย็นเสร็จนะครับก็จะมีการแสดงต่ออีกนะครับ ดูนะครับว่าจะมีการแสดงอะไรต่อนะครับ เป็นประเพณีของชาวจังหวัด ลำพูนอำเภอลี้นะครับ นี่นะครับ การแสดงสืบสานนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ฝนลงเม็ดปล่อยๆนะครับฝนลงเม็ดปล่อยๆนี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ฝนลงเม็ดปล่อยๆอยู่นะครับตอนนี้ครับ ขึ้นอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้ว เป็นการแสดงสืบสาน วัฒนธรรมของชาวจังหวัดลำพูนอำเภอลี้นะครับ เป็นประเพณีสืบสานกันมานะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า เริ่มแล้วครับ อ่านี่นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในนี้ครับนี่นะครับ ว่าเขาตียังไงนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าการตีเขา เขาตีกันยังไงนะครับ อ่านี่นะครับนี่คือการตีของเขานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แค่เอาขึ้นเอาลงอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือ ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านกับแขกที่เดินทางไกลๆมานะครับ มาในงานกฐินที่ วัดบ้านไร่ อำเภอลี้จังหวัดหนองจังหวัดลำพูนนะครับ ที่มาสวดมนต์เย็น นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะมีการ เปิดเนตรเช้ามืดนะครับ เปิดเนตรองค์พระพุทธ ที่อยู่ในศาลานี้นะครับตอนเช้ามืดนะครับ ตอนเช้ามืด นะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีการแห่ กองกฐินกันนะครับ พรุ่งนี้หลังจากเปิดเนตรกันตอนประมาณน่าจะประมาณตีสาม นะครับ ตีสามตีสี่ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการแห่กฐินกันนะครับ เป็นการแห่กฐินนะครับของวัดบ้านไร่นะครับ ในค่ำคืนนี้ก็ จะมีการแสดงแบบนี้ให้ดูกันนะครับ ที่วัดบ้านไร่นะครับ การแสดงไฟแบบนี้ไม่แนะนำให้น้องๆหนูๆทำกันนะครับ เป็นอันตรายนะครับเป็นอันตราย นะครับ ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ สำหรับ เด็กๆนะครับ นี่นะครับ การแสดง สำหรับการแสดงไฟ ผู้ใหญ่ควร แนะนำเด็กๆด้วยนะครับ มาเลยครับ ไอตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ นี่นะครับนี่นะครับอ่า นี่นะครับคือการแสดงอ่า นี่คือการแสดงนะครับการแสดง อ่า นี่นะครับ อ่าก็ลงคอแล้ว อ่า นี่นะครับนี่นะครับ ดูนะครับดูหมานะครับดูหมานะครับ อ่า อ่านี่นะครับนี่คือการแสดงนะครับการแสดงของ อ่า ชาวอำเภอลี้นะครับ ที่มีแสดงให้เราได้ดูกันนะครับ เพราะการแสดงการแสดงแต่ละ พื้นที่แต่ละ จังหวัดแต่ละอำเภอนะครับ จะมีการแสดงที่แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูนะครับดูรับตังค์นะครับรับตังค์นะครับ นี่นะครับ นี่คือจบไปอีกหนึ่งโชว์นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะจบไปอีก อ่ามีคนเอาตังค์มาให้อีกแล้วนะครับ อ่านี่จบไปแล้วนะครับ การแสดง ผ่านไปอีกหนึ่งโชว์เลยนะครับจบแล้วนะครับ
ก็ขอบคุณเนี่ยสำหรับเสียงตบมือพี่น้องนะ อ่าตัวว่าช่วยกันตบมือเป็นกำลังใจพี่น้อง การออกมือกองตั้งหลายช่วงตัวแทนมาตื่นเชื่อจะร่วมขันเลยเอามาใกล้ๆเลย ครับตัวแทนมาหนึ่งคน ตัวแทนมาหนึ่งคน ตื่นเชื่อเลยตื่นเชื่อตื่นเชื่อจะคว่ำขันเลย
มาเพ่ เออแต่กี้เราละอ่อนกลัวเอ้ยละอ่อนมือ โอ้ยไม่หน่อย เออมันมองว่ามือนะกะก้า
ด้วย เอามุ้งมาด้วยประเทศขันเลย เอามุ้งมาเลยเอานั่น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  เอามุ้งใหญ่มามุ้งใหญ่มา เลย เอาถ่ายมีกล้องถ่ายรูปถ่ายรูปไว้เนี่ย เขาจะเทขันแล้วนะ อ่าดู เดี๋ยวรับรางวัลที่หลวงพี่นะครับเนี่ย รับรางวัลที่หลวงพี่ หลังจากนี้แล้วนะครับ
นี่คือ รับรางวัลแล้วนะครับรับรางวัลแล้ว
เราก็จะมีการ เทศเทศธรรมพุทธาภิเษกนะครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้องคณะทาบ้านเราเข้าไปทางในเด้อ
นี่นะครับ จบแล้วนะครับการแสดงจบเพียงเท่านี้นะครับ
ศาลาเออเดี๋ยวเราจะ พ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาบ้านเฮาเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ก็ดีนะครับ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับเชิญเข้ามาในศาลาเนอะ เราจะมีการ แสดงธรรม เทศธรรมพุทธาภิเษกแล้วก็จะมีการสวดเบิกนะครับแล้วก็จะมีการเข้าติดตุยนะครับเนาะ
นะครับ
ขอโอกาสนี้ก่อเชิญชวนเนอะ ตั้งโต๊ะตั้งกล่องนี่พวกยังครับพวกไหนอะไรละ
โอเคครับ
สาธุสาธุข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระกรรมฐานเจ้าครูบาอาจารย์เจ้าสามยากาตุมัง
ต่อไปก็จะเป็นการ ฟัง เป็นการเทศของ
เตจะคุณบารมี
พระ นะครับ
คุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเตจะคุณบารมีครูบาเจ้าศรีวิจัยครูบาเจ้าพิจัยเขาปีครูบาเจ้าใจยะวงศาครูบาเจ้าปุญญาปุญญาในบัดนี้ข้าพเจ้าจะมาเทศนาพระธรรมเทศนาพุทธาภิเษกเพื่อ
เป็นการเทศของพระ นะครับ อ่า หลังจากจบการแสดงก็จะมาฟัง ฟัง พระเทศต่อนะครับ
องค์สมภพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมเพื่อไว้ครั้งอยู่บวรพระพุทธศาสนาขอพระอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้เท่านี้ จงไว้นำมาปกปักนาศรัทธาทั้งหลายและก็คงเป็น อานิสงส์แห่งข้าพเจ้าที่เราได้อายุวันนะปฏิภาณและสมบัติขอเตชะผลบารมีครูบาเจ้าศรีวิจัยครูบาเจ้าพิจัยเขาปีครูบาเจ้าเจยวงศาครูบาเจ้าบุญยังปุญญากโลมาเป็นที่จ้างที่พึ่งแก่ข้าในกาลบัดนี้แต่เถิด นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุอาหาวันตมิสิลาสาพุทธังธัมมสังฆา มังคละมุตตมังเอโส โนสัทธาคาโตโลกานุกัมปาปุปาทายา เอโสภะคะวะอันว่าพระพุทธเจ้าตนเป็นครูแห่เราทั้งหลายตนได้ตลาสปัญญุตยามพระโกอาสลาย ซึ่งมหังการุณาแก่สาตาลุอาตนเจ้าได้ฟันเป็นปารมีสามสิบ
โอ้ นี่มวนยาแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
แต่งแม่
โอ้หมดมวนจะเป็นไงนอนนอนหงายท้องตึงเลยแล้วเนี่ย
แต่อาปาต นาเจ้าก็ตน
เป็นบุหรี่ขี้โย
ฮะ
เตียวไปมาในวัฏสงสา
ลองไหม
เป็นบุรี
ร
บุหรี่ขี้โย
ตราบต่อเต้าถึงจะติอา
เป็นยังไง รสชาติ
มันมันจะเป็นเปลือกมะขามผสมยาเส้นไง
เป็นพระยันเวสสันตราเจ้าก็ตึกเอาอย่างตานาปะละนี
เหรอ
คือสลักลุและ
เออ มันไม่
อันเนี้ย
เรือรัก
แรง
เขาเขาสูบสูบแบบว่าถ้าถ้าเป็นบุหรี่ซองเนี่ยแถวเนี้ยเขาจะเหม็น้
คือเพตังกาเสียอายุแห่งตนแล ว
เหรอ
เขาจะเหม็นถ้าเราเราเราสูบเงี้ย
ก็ เอา ตนไปเกิดใน
เราสูบแบบทั่วๆไปอะ
จันฟ้าตุ
ตามวันเนี้ย
อ่า
สิทามีหมู่เทวดาต่างหลา
ง่าย ผู้หญิงเขาจะไม่ไม่ไม่ค่อยเหม็น
ย
แล้วก็ไอ้ไอ้
อาตั้งอยู่ในหนึ่งโลกจากกวัดเทวดาตั้งหล
ขี้โยเนี่ยมันเป็นเปลือกมะขามเขาบอกว่า กันโรคมะเร็ง
อ๋
อะไรเงี้ยเออเขาบอก
าย
อ
เงี้ย เราก็
ก็ มาผสมจุนมกันแล้วโอกาสอาราธนาโดยกันว่ากะโล
ไอตัวไอตัวที่เอามาพันนี่แหละตัวที่เอามาพันเนี่ย คือตัว <coughs> เป็นเขาใช้เป็นอะไรใบตอง
ใช้ใบตองใบตองอ่อนครับใบตองอ่อนที่รีดรีดแล้วมาแล้วก็
ยันเต มหาพีรา
แล้วก็พันใส่ยาเส้นแล้วก็ใส่เปลือกมะขามด้วย
หาแต่เจ้าตนมีเพียงอันมาอายังกะโลก็เพ่นกาละ
อ๋อ คือตัวนี้ใช่ไหมนี่คือใบตอง
ใช่ครับ
อังควรลงมาเกิดใน
ด้านในนี้คือเปลือกมะขาม
คือยายาเส้นกับเปลือกมะขาม
มนุษย์โลกเมืองคงเพื่อ
เอามาใส่กัน
ใส่กัน
ตละสัพพัญญุตญาณ
อ๋อ นึกว่ามันมันดูดมันไม่แรงมันไม่ตึก
ใช่ครับ
มันจะนุ่ม
ถ้าถ้าถ้าเรา เราไม่ไม่เคยไม่เคยดูดเนี่ยเราใส่เปลือกมะขามเยอะ
เป็นพระพุทธเจ้าขออ่านเจอ
นะ
ลงไปแต่เต
ๆเออมันจะเป็นแบบเนี้ย
มันจะออกนุ่ม
อว่าอันเมื่อนั้นโพธิสัตว์เจ้าก็จุติจากชั้นฟ้าตุ
ครับนุ่ม ทดลองได้ครับ
อ๋อ
สิ
เพราะ
เอาเลย
ตาแล้ว
ถ้าถ้าถ้า ถ้าเราไม่สูบเราก็วางไว้
ก็ลงมาเกิดใน
อยากเมื่อไหร่ก็มาใส่อย่างเงี้ย
ตระกูลเต้าพระยาส
อ๋อมันก็ดับเหมือนกัน
กะยาลาตาสมา
ดับ ดับคนเดียวมัน
เนาะ
เสครบถ้วนเรื่องสิบเต็ง
อยากสูบเมื่อไหร่เราก็มาจุดสูบ
อ๋อ
แล้ว
<laughs> เป็นแบบนี้
เจ้าก็เกิดจากตนแม่อ่านไว้นาที
เขาท่าเว้ย
สาสมผลเนื้อแล้วยุตินบาจิยังแล้วเล็ดูมุลโลกาตาตมวลเป็นสินาวะอโหหาสมิโลกาสะอาหะอันว่ากู แควนยิ่งกว่าโลเป็นใหญ่กว่าโลตั้งสาสวมหาสันเจ้าก็เสวยคารวะเจ้าเรือนตราบอายุได้สักเก้าปี ยังมีในวัน โพธิสัตว์เจ้าก็รับเอาการแปดกับมือ จากวัน
อ๋อลูกหมาเหรอ
นาไกลกันลงมาเสด็จไปสู่
โอ้ยมาตั้งนานแล้วตามมึงมาเนี่ยแหละ ฟาดกาแฟหมดไปแก้ว
ดิน
อ๋อไอ้แก้วหนึ่ง
มาเป็นใจยะตา
เอ้ยไอ้พวกนี้มันถูกเจาะไส้เหมือนกันนี่หว่าเนี่ย
ด้วยบุญตังอันเทวดาอันประดับไว้
รอดตายนะ
เด็กๆอย่างเงี้ยเด็กๆจอไส้อ่ะ
แปดกับมืออยู่แล้วนั้น
เอาออกมา
<laughs>
ทาง
ไม่มีไอติมขายเปล่าวะ
ใจแห่ง
กินไอติมแม่งดีกว่า
ก็
กิน
พุทธาส
โอ้ยเซเว่นหมดแล้วไอติมอะ
ปะ
วันนี้กินไอติมเมื่อเย็น
อ้าวหรือจะไปเบียร์แม่งก็ดี
มวลทั้งหลายเพื่อพากัน
ผมตายไอ้บ้านที่ว่ามาคมนึงเอา
โย
เอาน้ำมันผสมด้วย
จา
เออเออวันนี้ยังไม่มาไม่ได้กินแล้ววันนี้
แล้วมาถึงไหนแล้วไปนี่ถึงคลองขุงหรือยัง
วันนี้ไม่ได้กินแล้ว
ยังยังเสร็จแล้วยังแห่งตามแห่งเทวกุมารเต่านั้นก็เดินจึงตั้งสติปณิธานไว้ถึงซื้อมีหน้าอันเงยไปสาสน้อยโพธิสัตว์เจ้าคือเจ้าสิทธาก็แผ่กฎหมาย
ปล่อยโคมนะครับหนึ่งโคม
โลยังอนาปนาสติกรรมตาอาหารพระผู้หายใจเข้าออกสันนี้คือยืนยาวหายใจออกคือยืนยาว
นะครับ ลอยไปแล้วครับลอยโคมนะครับ
หายใจเข้าหูสั้นหายใจออกหูสั้นบัดนี้โพธิสัตว์เจ้าแหวกคนไม่รู้อนาปนาสติกรรมตา
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของที่ พระเทศอยู่นะครับ